หยุ่มแล้วหยุ่มแล้วพี่น้อง โอ้โหสำเร็จนะครับ อยู่บน
โอ้เห็นแล้ว หัวบักใหญ่เลย
โอ้ <laughs> ปาดเอา จีซอนทำงานแล้วครับผมจีซอนทำงานแล้ว
อื้อหือ
ใส่มาตรฐาน โอ้ยไอ้ช่อนอุ้ย หนึ่งแต้ม แต้มสองครับแต้มสอง โอ้ โหอยู่ครับอยู่ เป็นสีดึงๆนะครับ อู้อู้ โอ้ สวัสดีครับเบายามอีสานซิตี้ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ มื้อนี้ก็มาพามาใส่เบ็ดนะครับผม มื้อนี้พามาใส่เบ็ดปลานะครับ เหยื่อ แมงกีซอนนะครับผม แมงกีซอนผม นี่กอบเรามาศูนย์นะครับผมมาถือกล้องให้นะครับ
สวัสดีครับ
อีกมนกับไปใส่บัว <laughs> มื้อนี้ไม้ห้วยโอ้ยห้วยหนองหมู่บ้านนะครับผมหนองธรรมชาตินะครับของหมู่บ้านเขานี่แหละ ไม่ได้มาหลายปีแล้ว ปีนี้ก็ครั้งแรกนะครับผม ก็ได้เหยื่อมาลองเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าเบ็ดผู้ใดเนี่ยผู้เนี่ยมันเป็นหนองธรรมชาติเพิ่นกับบ่ได้กู้มั้งเนี่ย มันเบ็ดที่ไม่ยังบู <laughs> ยังไม่ก็ โอ้มันเบ็ดที่มันยังนี่
เบ็ดใหญ่
นี่ไง ไปเจ้าเข้าฟังก่อนมื้อนี้ไข่ไฟก่อน <laughs> เอาครับเอาเหมือนกันนะครับผม ใหญ่เมืองที่ซ้อนนะครับ ยืดเปลี่ยนมากันเป็น แกนมาฟังชัด
โอ้หมด
มดยัง มดแดงโอ้มดแดงยังแค่มดแดงเนาะเนี่ย มันไม่ได้กัดดอก <laughs> ยังมันขึ้นมากัดกันดอกที่ นะครับ บางคนอาจจะเกาะแบบคนละอย่างนะครับผมแต่ว่าเบ้าเอี่ยมเกาะ นะครับ คันมันรถกับหัวลากนะครับ <laughs> เป็นหัวลาก <laughs> นี่ครับ มันจะมีไอ้ตรงคอมันนะครับผมที่เป็นหัวบางคนก็จะเกาะกลางตัวแล้วแต่นะครับผมแต่ผมมักเกาะแบบนี้นะครับ โอเคครับ เบ็ดเขายาวเกินไปบ่น้องนี่ นี่เบ็ดพญาหนวเฮ็ดไว้ให้ ไปยากจักหน่อย เพื่อพื้นที่นะครับผมเพื่อบ่ให้แมงมันไปเกาะง่าไม้ โอ้ เมียร้อยนี่ใส่ยากนะครับเพราะว่าตำแหน่งเขาต้องมันแลน โอเคครับผมตำแหน่งนี้นะโอเคครับ กีซ้อนนี่แล่นดีนะครับผม ถ้าไม่ลดจะ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ การแล่นของมัน <laughs> มันแล่นเร็ว โอ้มีจันเลย
โอ้โห สปีดเลยวะ
หยุดเลย หมด อันนี้ก็เป็นจันเพิ่นนะครับ
โอ้เจ็ดโมเจ็ดโม
เป็นโม่หลายเท่าวะ
อืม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 
เป็นโม่เถอะ
เป็นโมก็มี
เป็นโม่กำลังลง ผมบอกอย่าไม่ใส่ไปเรื่อยนะครับผมจะใส่ให้มึงสองหลังนะครับวิธีการเกาะเหยื่อนะครับ แมงกีซอนนะครับ
โอ้กดเป็นไปกด
อู้สวบแล้วสวบแล้ว มัน อู้ออกเลยตัวนึง โอ้ยมันหายาก ธนาฟ้ามัน จากคลิปก่อนนะครับผมที่เบ้ายำ เปิดบลูทูธล่อนะครับก็ได้เหยื่อมาพอได้ใส่นะครับ กีซ้อนนี่ก็ ดี เพราะว่าขยันนะครับผมการเรียนนี่ เรียนเร็วนะครับ เฮ็ดให้ปลาเข้าไว้ โอเคครับจังทยามน้องกันนะครับผมเดี๋ยวบ่ยามจะใส่นะครับผมอ้อมหนองนะครับ จะมาลุ้นกันนะครับผมที่หมานุมันนะครับ ครับได้เวลานะครับผมประมาณ30 นาทีนะครับผมย่างออกยามนะครับ ของกับลืมมาอยู่ทั้งรถนะครับผมเดี๋ยวย่างเซเว่มันก่อนนะครับ วันนี้ยามรอบเดียวนะครับผมเพราะว่ามันดึกแล้ว ยามรอบเดียวแล้วบ่ยามก็จะกลับบ้านเลยนะครับผม รอรุ่นมื้อเช้า ต้องรุ่นน้ำกันนะครับ จีซอนเอาตายจีซอน โอ้ย ไม่ได้ตายเจ้ นี่กิริดนะครับผมทั้งกิริดทั้งจีซอน มักเนี่ยยังก็กินแง่นั่นนะครับ <laughs> ปลาก็เลย ย่างเขาเจ้า สงสัยลื้อ บ้านป่าเฮ้ย อุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้ว อุ้ยไม่ยังเนี่ย หมูแล้วครับหมูแล้ว เห็นไหมครับหยุ่มแล้วหยุ่มแล้วพี่น้อง โอ้ โหสำเร็จนะครับ อยู่บน
โอ้เห็นแล้ว หัวบักใหญ่เลย
โอ้ <laughs> เอา จีซอนทำงานแล้วครับผมจีซอนทำงานแล้ว
อื้อหือ
ใส่มาตรฐาน หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มพี่น้อง ไอช่อนไอช่อน หนึ่งแต้มนะครับเดี๋ยวเบ้ายามมาขึ้นไปไว้ถึงโคก่อนเดี๋ยวมันจะตกน้ำนะครับไม่ได้เอาของมานะ หนึ่งตัวหนึ่งตัว วางนี่ก่อนฮะ โอ้ยบักขี้เกียจพ่อมันจะ <laughs> ต้มส้ม ไว้นี่ก่อนครับเดี๋ยวยามก่อน มีใหญ่บ้างหลังนี้ครับผมเอาแล้วเอาแล้ว มีเฮครับมีเฮ โอ้ยไอ้ช่อนอุ้ย หนึ่งแต้ม แต้มสองครับแต้มสอง โอ้ใส่มาตรฐานแล้วนะครับ เหยื่อกิซอนโอ้ถือว่า ทำผลงานได้ดีนะครับผม ก็มีอีกหนึ่งแต้มนะครับ แต่ไม่อีกตัวหนึงนะครับผม ตัวสำคัญบ่ สองแต้มนะครับ รอบแรกสองแต้มนะครับผม โอ้ใส่นี่ก็สุดยอดนะครับ เดี๋ยวเบ้ายำจะไปเอาของอยู่รถนะครับผมมาใส่ก่อนเพราะว่าเขาใส่ปุ๊บเดี๋ยวเขาแบบ นั่งรอ30 นาที ก็มายามรอบแรกกับผลงานกับสามีนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวรอยามกันอีกรอบต่อไปนะครับ ครับรอบสองกับ บ่ถึงนะครับผม ได้แต่หอยนะครับ หอยนี่ผมเป็นหอยเชอรี่นะครับเป็นหอยปังนะครับผมสังเกตนะครับ คนที่รู้จักอาจจะสังเกตออกนะครับผม หอยปังนะครับ บ้านเบ้ายำก็ยังเหลือนะครับผมลงเหลือพอได้กินนะครับ ตามห้วยตามหนอง อันนี้มันหอยเชอรี่นะครับผม รอบสองเขา ได้หอย <laughs> บ่ได้อันปลานะครับ ก็ได้ปลาข้อใหญ่2ตัวนะครับผม รอรุ่นมื้อเช้านะครับ จะมาลุ้นกันตอนเช้าว่าเบ้ายำที่ได้หลายซ้ำใด มื้อนี้ก็มาโชว์ ผลงานเหยื่อแมงกีซอนนะครับผม ติดสองหลังก็เป็นเหยื่อกีซอนนะครับ บางหลังก็พ่อเขียดกับคุบเขียดใส่ บางหลังก็ใส่กิริด แต่หลังที่มันติดเป็นเหยื่อกีซอนนะครับผม เอากลับบ้านนะครับผม พอกันมื้อเช้าครับ บ่าวยำก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับผม เวลาผลงานเขา2แต้ม อ่ะกลับบ้านมันๆ ไป สวัสดีตอนเช้าครับ มายามเบ็ดน้ำกันนะครับผมเหยื่อจีซอนนะครับผมเมื่อคืนนี้ก็ได้2ตัวนะครับเขาก็ยาม2รอบนะครับผม รอบแรกก็ได้2ตัวนะครับ รอบที่2ได้แต่หอยนะครับผมแต่เป็นหอยปังนะครับผมหอยปัง ว่าเป็นหอยเชอรี่นะครับ ก็น่าจะพอได้ก้อยกินนะครับผมเอาเช้านี้ หมาน้องมานกันมาลุ้นน้ำกันนะครับผม โอ้ยกูเบ็ดครับโอ้ เบ็ดก็จมสั้นเนาะเบ็ดนะ นี่เฮนะครับหลังนี้กับหมูหลังนั้นกับหมูอ๋อ แต่ทางมันชันเดี๋ยวว่ายามพาลงไปเมืองนะครับผม เป็นจังไดเป็นจังได หลังนี้คือเป็นดึง อยู่หรือไม่อยู่ เฮ้ยมีปลายังวะนี่ โอ้บ่อยู่ครับ หลังนี้บ่อยู่ โอ้เอาแล้วครับหลังนี้ครับ <laughs> เหยื่อจีซอนเอาแล้วเอาแล้ว แต้มแรกแต้มแรก แต้มแรกครับแต้มแรก แต้มแรกแต้มแรกพี่น้อง ตั้งกล้องง่ายจักหน่อยนะครับ ทางมันชัน ครับ แต้มแรกครับผม ไอช่อน ผลงาน ตัวแรกครับรอบเช้าครับผม เอามัน วันหนึ่งไปหาเอกมลอยู่บ้านนะครับผมพอได้มาถือกล้องให้ก็อ้าวบ่เห็นแล้วไปใส่ เอกมลคนผู้ให้นะครับ <laughs> ไปใส่บุ หาตัวยากขนาด กูไม้เรียกนะครับผมอันนี้ก็เป็นจันเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นจันครับผมบ่ถือ อ้าวหลังนี้กิริดคือร้อยน้ำ <laughs> กิริดคือร้อยโคก บ่ลง ครับ หลังนี้เยี่ยมหมดนะครับผม ยังไม่ตายนะครับ หลังนี้ก็จากที่อยู่บ่อยู่นะครับ เป็นดึงๆ อยู่บ่นี่ โอ้ โอ้อยู่ครับอยู่ โอ้ใส่นี่นะครับผมโอเคครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห โอ้ <laughs> ตัวใหญ่นะครับผม ไอช่อนใหญ่นะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้ม หลังนี้จากที่อยู่นะครับนี่ อยู่กัน โอ้ยว่ามันจะบัวอีกอะว่าแม่นตัวไหน ผลงานรอบเช้านะครับผม รอบเช้านี่ก็ถือว่าโอเคนะครับเมื่อคืนนี่ก็แม่นรุ่นนี้ที่มันถือ เกือบบ่อยู่ <laughs> อ่ะ หนึ่งตัว ครับ ลงไปลงไป เอามัน หลังนี้ก็ เป็นดึงๆนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันถือครับพี่น้อง มันถือติครับ มาเหมือนกันครับผม ดูกันดูกัน เป็นดินดินนะครับ เป็นดินดินอยู่เป็นดินดินอยู่ ปลายังปลายัง โอ้ ไอช่อนเหมือนเก่านะครับผม ไปกันเรื่อยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย หลังนั่นก็เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว อยู่หรือไม่อยู่อยู่หรือไม่อยู่ เป็นดึงดึงครับเป็นดึงดึง ปลายังครับปลายัง เป็นสีดึงดึงนะครับ อู้อู้ โอ้ ปลา โอ้ขึ้นฟ้ามันพี่น้องโอ้ โตปลาไหม โอ้โตปลาทำไมนี่ไหม โอ้โอ้ขาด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  โอ้เบ็ดหลุดครับ ตั้งกล้องก่อนครับ เบ็ดหลุดพอดีครับผม มั่งตัวปานครับ โอ้ โอ้ดินแห้งดินแห้ง เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้โหพี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดนะครับผมเหยื่อจีซอนนะครับ โอ้ย2ตัว3ตัว4แล้วนะครับ4ตัว4ตัว ยังไม่ได้หมดนะครับผม ยังมีลุ้นอีกยังมีลุ้นอีก โอ้เบ็ดผมจน เกือบหัก <coughs> โอ้ย บัดหน่อย โอ้ยอยู่เบ็ดกันเนี่ย ต่อครับ เบ้าอย่างมากู้เบ็ดเรียบร้อยนะครับผม ก็ได้มาอู้ สมมาพาควรนะครับ ปลาคอใหญ่นะครับ2ตัว3ตัว เมื่อคืนเนี่ยเขาได้2ตัวนะครับผม เดี๋ยวเบ้ายำจะเทรวมให้มึงนะครับว่าเขาได้หลายสำใดนะครับผมเดี๋ยวไปเทรวมอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวจะสั่งให้มึงว่ามื้อนี้เบ้ายำได้จากกิโลนะครับผม ผลงานเหยื่อแมงจีซอนนะครับผม
กิโล
โล
สี่
โอ้ โล4 ขีดนะครับผม เบาอย่ามาขายให้ย้ายนะครับปลาคอใหญ่2ตัวนะครับผม โอ้ถูกไง
โลสี่
พอดีขี่รถไกลมานะครับ ยายก็เลยอยากได้ก็เลยขายให้กันนะครับ
140
โดนดักปล้นกลางทางนะครับผมบ่ฮอดบ้านซ้ำ <laughs> ยายก็เอาไปต้มโอ้คักเลยหรอกปลาคอธรรมชาตินะครับ ฮะ <laughs> เดี๋ยวตั้งท้อนมาให้ ครับผม ผลงานเช้านี้นะครับเดี๋ยวเบ้ายำก็จะเอาไปขายนะครับผมเอาไปขาย ไม่ได้ค่าน้ำมันนะครับ ขายง่ายนะครับผมปลาธรรมชาติขายง่าย ครับคลิปนี้นะครับผมเบ้ายำศิลาไปก่อนนะครับผมก่อนคลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้เอาปลาไปขายก่อนพี่น้อง